คุณพึ่ง
เพชรล่ะคะคุณสมชาย
โน่น มันไปกับเครื่องบินลำโน้นแล้วล่ะ
แล้วเราจะทำยังไงกันดีคะนายท่าน
งาม สมราคา สมกับคำร่ำลือ สมกับการรอคอยในที่สุดเพชรก็อยู่ในมือของฉัน <laughs> ดูเหมือนเครื่องบินกำลังเปลี่ยนเส้นทางแกไปดูสิ SkyRaider จำมันไปเอาเพชรขึ้นมาให้ได้
ทุกคนนั่น
ต้อง SkyRaider แน่ๆ คงกำลังแย่งชิงเพชรกันกลางอากาศ
นายท่าน
ใช่
ฮะ
SkyRaider จริงๆ
ผมขอดูหน่อยครับ
ผู้กองคะ นั่นมัน SkyRaider
คุณนกครับขอดูบ้างครับ ฮะ
SKYRAIDER ได้เพชรไปแล้วค่ะ
หมวด หาพิกัดที่ SKYRAIDER โดดร่มลงเร็ว
ได้ค่ะผู้กอง
SKYRAIDER ชิงเพชรได้แล้ว เจ๋งเป็นบ้าเลย
คุณจะดีใจทำไมคุณสมชาย SKYRAIDER ก็โจรเหมือนกัน
แต่ถึงยังไง SKYRAIDER ก็ทำให้เพชรรัศมีจันทร์ยังอยู่ในเมืองไทยนะครับ
I want you to know ไม่ต้องกลัวฉันมองอยากให้เธอลองติดฉันดูสักที and you will love me. I just wanna know คิดเหมือนกันหรือเปล่ามันและคงจะดีถ้าโลกนี้มีแค่เพียง just you and me อยากให้เธอติดฉันดู Oh yeah, oh yeah, oh yeah.